คุณรู้ไหมครับว่ารถหลายคัน ที่เป็นรอยเนี่ย เกิดจากเราโดนชนตอนที่เราจอดรถ แล้วหลายๆคนก็เข้าใจผิดว่าการติดกล้องติดรถยนต์สักตัวเนี่ยจะสามารถบันทึกตอนที่เราจอดรถได้ ซึ่งจริงๆแล้วแม้ว่ากล้องหลายๆรุ่นจะมีฟังก์ชันโหมดจอดรถ แล้วเราก็ซื้ออุปกรณ์เสริมเพื่อมาติดตั้งก็แล้วแต่ แต่กล้องเหล่านั้น ส่วนใหญ่จะต้องรอโดนชนหรือกระแทกก่อน แรงๆด้วยนะครับ กล้องถึงเปิดได้ ซึ่งแตกต่างจากกล้องที่ผมกำลังเอามาให้ทุกคนดูอยู่ และผมกำลังติดอยู่ในรถของเรา กล้องตัวนี้เนี่ยแค่มีคนผ่านหรือรถผ่านเนี่ยก็จะบันทึกให้เราเลย โดยที่ผมไม่ต้องรอโดนชนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบันทึกได้นะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ซึ่งความคมชัดเนี่ยของกล้อง ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะอยากจะเลือกเป็นชัดมากชัดน้อยนะครับ ก็เลือกตามราคาได้ ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่ากล้องเนี่ยที่ดีต่อให้เราสามารถที่จะบันทึกได้แม้ว่าตอนขับแล้วก็ตอนจอดเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่มันควรจะทำได้คือ มันควรจะต้องมีความเสถียรมากพอ เวลาที่เราจะจอดรถในร่มหรือตากแดดก็ดี ส่วนใหญ่กล้องจีนเนี่ย อาจจะทำได้ครับบางยี่ห้อ แต่จะค้างตอนที่เราจอดรถตากแดดมากๆ อีกปัญหาหนึ่งก็คือการที่เราจะต้องเอาสายเนี่ยมาเสียบกับช่องบุหรี่ ซึ่งหลายๆคนไม่ชอบโดยเฉพาะรถยุโรป ซึ่งมันเกะกะมากจะทำให้ไม่สามารถปิดฝาของที่วางแก้วได้ กล้อง iroad ที่เป็นของเกาหลีเนี่ยเขามีอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งก็คือเป็นอุปกรณ์เสริมที่ผมกำลังถือให้ดู มันชื่อว่าสาย โอ บี ดี ครับ ซึ่งสาย โอ บี ดี เนี่ย สามารถที่จะเสียบ กับช่อง โอ บี ดี ตรงรุ่นได้เลย กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ที่เด็ดของมันก็คือ การที่เราต่อ กับเจ้าช่อง โอ บี ดี เนี่ย ไม่ว่าศูนย์ไหนก็ไม่ตีว่าหมดประกัน หรือเราไปดัดแปลงนะครับ เพราะช่อง โอ บี ดี ออกแบบมาเพื่อใช้ลักษณะนี้อยู่แล้ว มันเลยไม่แตกต่างกับการที่เราเอาอุปกรณ์ไปเสียบกับช่องจุดบุหรี่เลย ซึ่งคุณสามารถถอดเข้าถอดออกได้เองเลยครับ และไม่ต้องไปยุ่งกับระบบไฟอะไรของรถเลย ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของรถใหม่ แล้วคุณกำลังเป็นกังวลว่าเรื่องของจะหมดประกันหรือเปล่า ถ้าร้านไปติดตั้งแล้วศูนย์จะตัดประกัน เรื่องนี้ขอให้สบายใจได้เลยว่าไม่มีปัญหาแน่นอน สำหรับตัวระบบไฟนี้เองเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งชั่วโมงได้นะครับว่าให้ทำงานกี่ชั่วโมงแล้วตัดไฟออกจากกล้องเลย จะได้ทำให้ไม่เป็นภาระมากเกินไปสำหรับตัวรถยนต์ ผมว่าหากคุณเป็นคนหนึ่งซึ่งมีปัญหาเรื่องการจอดรถบ่อย แล้วก็ที่จอดรถเนี่ยไม่เป็นที่เป็นทาง เวลาที่คุณเลือกติดกล้องเนี่ยคุณก็มีตัวเลือก ที่สามารถเลือกได้นะครับว่าสามารถที่จะอยากจะบันทึกตอนจอดได้แบบนี้หรือเปล่า ผมก็เข้าใจดีว่ากล้องเกาหลีในความเข้าใจของคนทั่วไปเนี่ยเป็นกล้องที่มีราคาค่อนข้างสูง แต่ว่ากล้องที่สามารถที่จะบันทึกตอนที่จอดรถแล้วก็ไม่ได้เปิดแอร์ในห้องโดยสารเนี่ยมันก็ต้องทำงานอยู่ภายใต้ความร้อนพอสมควร แล้วถ้ากล้องมันไม่ดีมันไม่ทนแล้วถ้าติดแล้วแล้วมันค้าง มันก็ไม่ได้หลักฐานอย่างที่คุณต้องการจริงไหม ถ้าเราอยากจะได้กล้องดีๆ ประกันนานๆ เราอาจจะต้องเลือกว่ามันจำเป็นสำหรับเราหรือเปล่า ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะติดกล้องทั่วไปแค่ใช้ในรถตอนที่เราขับรถ ไม่จำเป็นที่ต้องเล่นกล้องเกาหลี แต่ถ้าเกิดคุณมีความต้องการมากกว่านั้น กล้องหลักหมื่นกับรถราคาหลักแสนหรือหลายล้าน มันก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมไหมครับ?